จำไว้นะมึงนะกูไม่ยอมนะโอ๊ย
นี่ เป็นราษฎรเต็มขั้นแล้ว
เฮ้ยยิ่งจะอารมณ์ไม่ดีอยู่ใครอีหน้ามืดตัวไหนมันเดินชนกู
กูเอง
อ๋อ คิดว่าใครที่แท้กับมึงเองเหรอ พระเอกคนซื่อคนที่ชื่อลุงทิพย์
ลุงทิพย์ไหนเล่า
คนละคนแล้ว
คนละคนแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
มันลุงทิพย์จันทรา
มองหน้ากูทำไมหนัก
มึงเดินชนกูเนี่ยขอโทษกูสักคำมีไหมให้อีน้อยหน่า
ขอโทษมึงเรื่องอะไรฮะมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูกูต้องขอโทษมึงเหรอ
กูรุ่นราวคราวเดียวกับพี่มึงนะ
รุ่นราวคราวเดียวกับพี่กูไม่ใช่พี่ไม่ใช่พ่อเดี๋ยวกูตบหงายท้องไปโน่น
เอาเธอจะหลีกทางให้ เดี๋ยวกูจะปล่อยมึงไปแต่ก่อนจะไปมึงเรียกกูพี่สักคำเดี๋ยวกูจะปล่อยมึงไป
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก เป็นไงขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกกูได้เดี๋ยวกูตามให้
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก โอ้ยกะเล่นกูน่าดูผมเผ้าไม่ทำแล้วมึง
พี่หนักสิจ๊ะ
แม่งเอ้ยเจอแม่งทั้งตระกูล ทั้งพี่ทั้งน้อง
พี่หนักสิจ๊ะ
แม่งหลอกกูบอกว่าจะเล่นเรื่องนก
มึงโทษกูไม่ได้แล้วก็โทษเจ้าภาพ
กูไม่เห็นลุกมาหากูเลย
เขาบอกว่าขวัญใจมาแล้วอ้าวงั้นฉันเอาเรื่องนี้ดีฝ่านี่ไง นี่ นี่ปรบมืออยู่เนี่ย
กูสีลำแก้บนถวายอยู่ ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนัก
นี่อ้าวหลบได้ครับอ้าว
โอ้ยหลบกูเหรอมา เลยมา
โอ้ยเฮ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 ้ยคู่นี้สูสีคู่นี้สูอ้าว
เอากระชากหัวแล้วครับ
ไอ้หนักมึงกระชากหนังหัวกูขนาดนี้เหรอ สารแล้ว
ยังไงครับนี่มวยคู่นี้มวยถูกคู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่ไม่ยอมคนเหมือนกันครับฉันก็สู้คนนะจ๊ะ
มาเลย
เฮ้ย
นี่
โอ้ไหวยังก็ลิง เฮ้ย
นี่
โอ้แม่โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
ไว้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 
เฮ้ย
เอาแล้วครับเกี่ยวนะเกี่ยวเข้าเอว
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงครับยังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนักไอ้หนัก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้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 
โอ้โหนี่
ไม่ได้
ไป
โอ้ย
ไปหยุด
โอ้ยนี่ล่วงโอ้ยกี่บอสกี่บอสกี่บอส โอ้ย
โอ้
แม่งเล่นไม่ห่วงช่วงล่างกูเลย เฮ้ยขนงู
ทางนี้
มามึง
เห็นอะไรไม่ได้
เอาไปก่อนครับไม่ยอมครับเฮ้ย เล็งก่อนครับนี่เฮ้ย
มา
ไม่ไฟเรียกพี่ลุมพินีเรียกป๋า
โอ้โห
นี่นี่นี่
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เฮ้ย อัปคัดงัดหน้าเลยครับนี่
อ๋ออ๋อโอ้โหว้า ว้าว โอ้ย เอาเลยเอาไปเลยเอาไปไอ้หนักเอาไปโอ้ยไม่ไหวแล้ว หายแล้ว
ปกปิดของกลาง
ไม่ได้ปิดแล้วมันผ่าสองซีกไปแล้วมั้งนะ โอ้ แล้วกูจะ
เอาหมอนไปหนุนให้มันดิ
โอ้โห สลบหรือหลับ ร้องครวญครางใช่ไหมคุณ
โอ้
โอ้
เมื่อย
สู้มือสุด โอ้โห ดูสิครับแม่ ถ้ามีขาวๆอวบๆมานอนอยู่ตรงหน้าเนี่ย ถ้าเป็นคุณ คุณทนไหวไหมครับ
Yes yes
Yeah
Yeah
โอเค yeah
Yeah
เนี่ยบอกฝรั่งเขาดิ
Yeah yeah แบบเบา
อะไร
พากูเร็วชั่ว
ไม่ฝรั่งเขาบอกโอเคโอเค
โอเค yeah
โอ้โห yeah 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 โอเค
ตบมือ
เดี๋ยวว่า โอเคแล้วแต่โอเค no problem
ใครแพม
No problem แปลว่าไม่มีปัญหา
โอเค
โอเค โห บิ๊กบึ้มเลย
ว้าว รอให้ลืม
ถ้าเป็นแบบเนี้ย
บีบ คั้น
ผมทนไม่ไหวจริงๆผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้กันก็เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ผมคงต้องเสียเชิงชายแน่ๆทำดีไหมเนี่ย
เออเอาเถอะ
ไหว ไหมครับผู้ชม จะไหวไหมไหวไหมผู้ชม หากใครเป็นเช่นผม ถามผู้ชม จะทนไหวไหม มดที่ไกล น้ำตาล ดังน้ำมันที่ราดด้วยไฟ เพียงแค่ลมลูบไหล มันพาเสียวใจ คนไรคู่นอน ลุงฟ้ามีชีต ชี ทวินหัวใจอาวรณ์ ยามเห็นร่างบางอ่อนใจหนาวร้อนมันเต้นตื่นตัวเอ้าผมไม่ไหว
เฮ้ย
จริงๆ
นี่
เจอเสือสิงผมไม่เคยกลัว นี่เป็นแม่ทูลหัว ขอพาตัวเธอไปห้องนอน จะลักตัวเธอไป ห้องนอน
ปับ หนึ่ง
เอาละครับ
สอง
เฮ้ยเฮ้ยนี่
สาม
และแล้วเจ้าเสือหนักครับ ก็ได้พาน้อยนา ไปสมสู่มอบความเป็นสามีให้กับเขาท่านผู้ชมครับระยะเวลาผ่านไป7 เดือนครับพี่น้อง โอ้โห เอ้ย เอ้ย โอ้ยขาหมดแรงอก ทำอะไรมาครับเนี่ย
โอ้ นี่มึงไปแต่อดแต่อยากมาจากไหนวะเนี่ยไอ้หนัก
โอ้โห
โอ้สะบักสะบอมขนาดนี้
สเปะสปะนะ
ไอ้ โอ้ยไอ้สันขวานเนื้อกระปกกระเปี้ยวมาเชียว
เอาหมอนมาหน่อยดิ โอ้ยตั้งแต่ได้อีน้อยหนามันไม่ให้กูพักเลยเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะเอาหมอนมาหนุนใช่ไหม มึงดูด้วยว่าเหลี่ยมไหน อีเหลี่ยมที่มึง
ตั้งแต่กูได้มันมาอยู่กับกูเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
มันอยู่กับกูมาหลายเดือนแล้ว
ก็ใช่
เดี๋ยวกูเรียกมันออกมา
โอ้ตัวนี้มันห
มีงานชิ้นหนึ่งให้มันทำ
ลงเสน่ห์มึงเนี่ย
น้อยหนาเว้ย
ค่ะพี่
หวานเจี๊ยบมาเชียว
เป็นไง
มาแล้วครับนี่ไปกินอะไรมานะครับโอ้โห เบลเลอร์เทอร์เลยครับท้อง
โอ้ อย่า แซบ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 มันเจ็บมันแสบแสบมันถึงสวงแซบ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 มันเจ็บมันแสบแสบมันถึงสวงตำไทยตำลาวให้ห่วงตำไทยตำลาวให้ห่วงสูตรของไอ้หนักอุ้ยแซบอีหลี โอ้ yeah Oh my god Oh my god
มานี่นี่
Oh my god โอ้ โอ๊ย
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย
ลูกดิ้นค่ะ
ลูกใคร
ลูกพี่ไง
เธอท้องเหรอ
อ้าวก็ท้องนะสิเห็นมันขี้หรือไงเหรอฮะ
ท้องกับพี่เหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิท้องกับหมามันได้ไหมล่ะฮะ
อยู่กับพี่มากี่เดือนแล้ว
7 เดือน
ท้องกี่เดือน
5 เดือนค่ะ
ถ้า5 เดือนตั้งท้องก็สมควรจะกลับบ้านไปเอาเงินเอาทองมาบ้างจะให้กลับบ้านได้3 วันได้ไหม
จริงเหรอจ๊ะพี่
ใช่
ได้สิจ๊ะ
ให้กลับบ้าน3 วันหลังจากนั้นเธอต้องกลับมาอยู่กับฉันเพราะฉันจะมีงานสิ่งหนึ่งให้เธอทำให้เธอเอาจดหมายไปให้วาสนา
งานอะไร อีวาสนา
หยุด เป็นน้องสาวฉันเอง
น้องสาว
รู้จักไหม
เศรษฐีพันล้านลูกสะใภ้ของไอ้หน่วยหัวคาดใช่ไหมคะ
ไอ้หน่วยหัวคาด ไอ้หน่วยหัวคาด
ค่ะ
มึงอย่าผวนเชียวนะ
ไอ้นาดหัว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ใช่ใช่ไหมคะ
จดหมายอยู่ไหนวะ รอนี่ไปเอาจดหมายก่อนไปช่วยกูหาดิ
เขียนเองก็เสือกลืม
เออ
เรื่องมากเกลียดขี้หน้าไหม
คนท้องคนไส้ครับนี่
ปวดฉี่อะ
จะปวดเบาบ่อยครับ
ห้องน้ำไม่รู้อยู่ไหน เยี่ยวแม่งตรงนี้แหละ โอ๊ย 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 I'm sorry คันดากเลย Sorry sorry
ต้องให้น้อยหนาเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้วาสนาน้องสาว
หลวงพ่อดำจ๋าเป็นนัดเรือนเยี่ยว
เฮ้ย ใครเยี่ยววะ
น้ำแก้ควยค่ะ
เฮ้ยมาเช็ดดิ
มึงเจอยังจดหมายอ่ะ
กูเจอละ
เออเฮ้ย
โอ้ยโง่ตรงโน้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เขาเยี่ยวตรงนู้น
เอาเหรอ
หลับหูหลับตากิ่งเนาะมึง
เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้วาสนาน้องสาวฉัน3 วันนี้แล้วเธอกลับมาอยู่กับฉัน
ได้ค่ะ
รับจดหมายไป
ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอมอีหลอบเดิมๆไม่เคยจะเติมรักให้ต้องฝากต้องใจหน้าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายแต่ตอนตัดใจนะเอาจดหมายยัดซองใส่จิม
เฮ้ย ส่งน้องจิ๋ม
อ๋อ
มึงไปมึงแอบไปด้วย
แอบอะไรอีกอะ
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงาไม่รู้จะเอายังไง
อ่ะ
แต่มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดี รีบไป
จ้ะ หน้ามืดมึงคิดแล้วว่ากูจะยอมมึงง่ายๆคนอย่างกูน่ะเหรอคอยดูเถอะคุณพ่อคุณแม่จดหมายฉบับนี้จะทำให้หนูได้กลับไปเป็นใหญ่ในบ้านหลังนั้นอยากรู้ว่าหนูจะทำอะไรต่อตามมาดูเองก็แล้วกัน
ท่านผู้ชมครับดู